อ้าวแบ่งอาหารอ้าว
แบ่งอาหาร
นั่นดิป้าก็ลืมแล้วว่าเท่าไรนับแล้วนับอีกเอาเท่าไรล่ะคะ
ก็เก้าอ่ะก็เก้าตัวนี่เลย
9 ตัวอ้าว
เออเพิ่ม
เอาแบ่ง ให้เท่ากันหมด หรือว่าตัวไหนได้มากได้น้อยนี่
เข้ากันหมดเลย
ชั่งกิโลปะ
ไม่ใช่
<laughs>
อันนี้ตัวงา
เอาแมวกินก่อนตอนนี้เป็นคิวของหมาดูดิหมานั่งรอโอ้ดูแตงโมแตงโมแลบลิ้นดูหิว นู่นแบ็คแบ็ค แบ็คยิ้มหวาน แบ็คยิ้มหวานเร็วๆเดี๋ยวแม่ให้กินข้าวนะ แบ็คแบ็คยิ้มหวานเร็วๆไม่ยิ้มหวานไม่ให้กินข้าวนะเอายายไปไง ยายให้กินยายต้องให้วัดดีไหมนี่ ฮะ
ไม่ดอก
ฮะ
ไปวางเฉยมันก็มีกิน
อันนี้ก็เก่งก็งูจนนาไม่มีดีด้วย แตงโมหิวนี่แตงโมนี่ โอ้ ยายมาแล้วจะให้จักทีนับนานเดี๋ยวได้ยายนี่เด้โอ้ย
มันมากขึ้นแล้ววันนี้
เอา
อันนี้ของแตงโม
อ้าวให้แตงโม
อันนี้ของแบ๊กอ่ะ
อันนั้นของแบ็คอ้าว
อันนี้ของแบ๊ก
เออ
กินอันนี้ต้องบอกอย่างงี้ต้องทำงี้ถึงกินนี่ ต้องทำงี้กินได้นะลูกว่างี้
โอ้กินตา กินตาแบ็คกินตา
ถ้างั้นมันไม่กิน
เออ
ถ้างั้นมันไม่กินเด้
แต่คุณนายที่นี่
นายพี่กุลล่ะ
ก็น่ะนอนอยู่น่ะคุณนาย
อ้าว กินข้าว
โอ้อร่อยแตงโมอร่อยเยอะเลยดู
เอาแกน
อ้าว ให้แกนที่นี่เอาแกนอ่ะ
เอาแกน
เขาไม่ได้เขาแล้วรีบออกใช่ไหมต้องทำแบบนี้ เอาไปไป
แกนแล้วก็
หนุนไอ้เม้น
ต้องให้อีนี่เยอะหลาย
เอออ่ะเหลืออีกกี่ตัว4 ตัวเหลืออีก4 ตัวปะ
เขารักมาก
ไปไม่ตามไปดูดอกอ้าวแบ่ง
อันนี้
อ้าวแบ่งกัน
อ่ะอันนี้อ่ะมา
เอาแบ่งกันเออ
อันนี้ของไอ้หมู
เอาแบ่งเอาตัวไหนไม่มาก็เก็บไว้
อัน นี้ไปกินดับอันนี้
นั่นจี้จี้กินแล้วนะของโมนะ
ขอเขาทำไมล่ะอันนี้ของเจ้าของกินกันนี่
อันนี้ก็รอก่อนแตงโมแบ็ก เนี่ยเอานั่นนั่นแบ็กเป็นไรนะนะนะเอาแบ็กยิ้มหวาน แบ็กยิ้มหวานเด้อโอ้ยแบ็กยิ้มหวานเลย โอ้ยเห็นตะฟันด้วยวะยิ้มเห็นตะฟันด้วยวะ <laughs> แล้วแตงโมก็หนาสีม่วงด้วยวะ
โอ้ว่าจะอาบน้ำทายาอีกนี่ไม่ได้อาบให้อีกแล้วนี่
นี่ นี่คุณนายนี่ คุณนาย
อาบน้ำทายาให้แตงโมอีก
ว่าหนูหนูก็ขึ้นต้นไม้ไปหนูหนู
ว่าคือหวนกินดอกทองดื้อยังไงตกลงไปหมายับไปเลยนั่นน่ะ
เออมาใหม่เลยไปเอาตอนนี้เท่าไรแล้วนับสิแมวเท่าไรแล้ว
แมวมันหายไปตัวหนึ่งมันเหลือ13ตอนนี้
จากที่เท่าไรนะ7หรือเท่าไรตอนน่ะเป็น13แล้ว คนก็มาปล่อยเรื่อยไป แต่หมานี่ยังไม่มีมาอยู่ใหม่
ตอนมาอยู่นี่ใหม่ๆน่ะมีแมวมาจากโคราชน่ะหนึ่งไอโก้มีแมวมา4 ตัว
เออมีโกโก้จูนกับแม่มันแล้วก็ไหนไอ้นั่นล่ะ ไอ้
กาฟิวมันหาย
ไม่ใช่ จูน
จูนโอ้ยจูนไม่กินข้าว
นู่น นู่นแต้มมาแล้วไปเฝ้าโกโก้มาใช่ไหม
แต้มอันนี้ของแต้มมา
น่ะพี่กุลก็มาแล้วน่ะ
แต้มมาแต้ม
ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่กุลใบบัว
ตาเชียนน่ะชอบแกล้งมันว่ะเอามันไอ้แต้มนี่ว่าว่ะแล้วมันก็วิ่งหนี
นี่
ถ้าเขาพูดคำนี้มันวิ่งหนีเลย
ทำไมล่ะ
พูดเสียงดังเอ้านี่มันไอ้แต้มนี่ว่าว่ะแต้มกลัวเขา
เอาใบบัวมาใบบัวมาใบบัวกินกับเขาไหม
บัวเอาเขาไหมลูก
ใบบัวกินกับเขาไหม
ไม่บัวไม่เห็นค่อยกินข้าวนะเดี๋ยวลองงั้นเอาลอง
นี่วะ แมวเศร้าตอนนี้รู้จักมาเที่ยวหาเดินแล้วเจ้าของไม่มาสักทีเนาะ เจ้าของไม่กลับมาสักทีรู้จักมาเที่ยวเดินนอนที่อื่นแล้วเนาะ
มาหาเขานั่นเด็
เอา แล้วไอ้นั่นละโมโม่ล่ะ
โมโมเดี๋ยวไปให้ทีหลังหนู
โอ้โมโม่นักเลงเขาต้องเอาไว้ในกรง
โมโมไม่เคยกินหรอกค่ะ
นักเลงนี่ก็นักเลงคือกันนี่นะนักเลงนักเลงเต็มนี่เนาะ
สองคนพี่น้องกินเก่งเก่งอะ
นะ อันนั้นก็ซ่อนอยู่ข้างในด้วย นี่ใบบัวออกมากินกับเขาแหละนะ
กินข้าวไหมให้บัวกิน
ลูกจะเปลี่ยนเขามาเปลี่ยนชีวิตใหม่แหละใบบัวเริ่มใช้ชีวิตแบบใหม่
วันนั้นว่าบัวมันคิดถึงบัวมันโทรมาว่ะ
ไหน ไหนอร่อยไหม จูนกับจีจีอร่อยไหมนี่ ฮะ แมวหนาบูดเนี่ย
ตอนเขายังไม่เจาะคอเขาใส่ถุงปากน่ะนอนน้ำตาไหล คิดถึงอีบัว